เขาบอกว่าเอ็ดดี้เนี่ยอาจจะมีต้นกำเนิดมาจากเบอร์มิวล่าเคยได้ระดับ championship status ในปี 1990 ที่ United Kingdom หนูมาโผล่สุขุมวิทได้ไงอะ British Shorthair เอาละ ดีเธอไม่ใช่ Russian Blue เหรอ น่ารักพันแมวน่ารักเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะซอฟค่ะ คลิปนี้นะคะซอฟจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับแอปพลิเคชันหนึ่งที่เขาบอกว่าจะช่วยให้ทาสแมวอย่างเราเนี่ยสามารถระบุสายพันธุ์แมวที่เราเจอเราเลี้ยงอะไรอย่างนี้ได้นะคะเวลาเราไปข้างนอกเงี้ยแล้วเราเจอแมวอุ้ยน่ารักจังเลยอะแต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรอะวันนี้เนี่ยจะมานำเสนอแล้วมาเล่นไปพร้อมๆกันนะคะเราอยู่กับแอปที่ชื่อว่า Cat Identifier แน่นอนว่าแอปพลิเคชันที่ดูพันธุ์แมวแล้วเนี่ยเราจะต้องอยู่กับแมวอย่างแน่นอนค่ะ หลับเอ็ดดี้เคยสงสัยไหมว่าเราอะเป็นแมวพันธุ์อะไร เราอะอยากรู้ว่าถ้าเป็นแมวจรที่เราเก็บมามันจะบอกต้นตระกูลสายพันธุ์อะไรอย่างงี้ได้ปะเนี่ยจริงๆนะอาจจะมีสายพันธุ์ที่มาจากฝรั่งเศสเลย <laughs> เข้ามาในแอปพลิเคชันนะคะเราก็กด identify cat นะคะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันขึ้นมาอย่างนี้มันก็จะให้เราเนี่ยโชว์นะคะเฮ้ย identify เสร็จแล้วเหรอ เร็วมาก แล้วเขาก็ให้หน้าตาความเป็นไปได้มานะคะหลายสายพันธุ์เลยนะคะสายพันธุ์แรกเนี่ยเขาบอกว่าเอ็ดดี้เนี่ยอาจจะมีต้นกำเนิดมาจากเบอร์มิวล่า โหแค่ชื่อพันธุ์ก็แรดเน่าแล้วเนาะโหเป็นสายพันธุ์ที่แบบต้นกำเนิดมาจากอังกฤษในปี 1981 ไม่น่าใช่เอ็ดดี้อ่ะเอาจริงๆมันดูไกลไปอ่ะเขาบอกว่าสายพันธุ์นี้เคยได้ระดับ championship status ในปี 1990 ที่ United Kingdom ไม่น่าใช่เอ็ดดี้ไม่งั้นหนูมาโผล่สุขุมวิทได้ไงอ่ะ พันธุ์ที่ 2 ที่น่าจะเป็นเอ็ดดี้นะคะ Turkish Angora หนักกว่าเดิมอีกไม่น่าใช่อ่ะแต่หน้าก็คล้ายนะสีผิวหน้ามีความคล้ายมีขนที่ยาวด้วยเอ็ดดี้ยังไม่ยาวพอนะแม่ว่าตัวที่ 3 ที่น่าจะเป็นไปได้ Japanese Bobtail น่ารักมากเลยอ่ะแต่ไม่น่าใช่ American Shorthair ก็ดูใกล้เคียง British Shorthair ก็ใกล้ เขาบอกว่าถ้า
เขาบอกว่าถ้า
แล้วมาสู้อะไรกันข้างๆดิฉันอย่ามาตีกันในรายการฉันสิสรุปก็คือถ้าเกิดพันแมวนี่ดูไม่เข้าเขาเลยในตัวไหนนะคะเขาก็บอกว่ามันคือ no match ก็คือจรจัด ก็คือไม่มีสายพันธุ์ เอ็ดดี้ไม่มีสายพันธุ์อะ เอ็ดดี้ แม่ไม่ได้ให้ออกจากรายการเนี่ยทำเป็น The Face เหรอ
เสียใจด้วยค่ะ เราไม่ใช่ The Face
ปกติแมวไม่มีสายพันธุ์ได้เหรอซอ
แล้วมันต้องมีบ้างดิใช่ไหมต้นกำเนิดอะความเป็นแมวอะมันควรจะมีอะไรหลงเหลืออยู่ในตัวบ้างปะใช่ไหมไม่อยู่ดีๆโตขึ้นมาโดยไม่มีสายพันธุ์เลยมันเป็นไปไม่ได้เอ็ดดี้แม่ขอใหม่ identify ใหม่ถ้า identify จากข้างหลังไง identify ได้ไหมเฮ้ยโปรแกรมเลยเอ็ดดี้มองหน้ากันดีๆหน่อยมาเอ็ดดี้นั่ง เนี่ย identify ใหม่ก็ยังได้สายพันธุ์เดิมๆนะเบอร์มิล่าก็อาจจะเป็นไปได้นะสำหรับเอ็ดดี้เนี่ยเบอร์มิล่าดูใกล้เคียงที่สุดนะคะเดี๋ยวแปะภาพให้นะคะหน้าตาจะประมาณนี้นะคะ เอ็ดดี้ผ่านไปนะคะเรามาลองหนานี้ดีกว่าเพราะว่าหนานี้น่าจะมีเชื้อชาติมาจากญี่ปุ่นนะหน้าตานางดูญี่ปุ่นอยู่นะต้นกำเนิดเนี้ยเหล่าทวดเหล่าม่าอะไรเงี้ย เหล่าทวดเหล่าม่าขึ้นเรือมาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้หนานี้ค่ะมองกล้องไหม โอ้โห Japanese Bobtail เลยคือนันแรกหน้าคล้ายมากแต่รูปที่ใช้ identify คือนักเลงมากนะรูปคือแบบแง่งแล้วนะกินไม่ได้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 อ่ะ Japanese Bobtail ก็มีความเป็นไปได้นะความเป็นไปได้อื่นๆล่ะคะ European Shorthair เฮ้ยเหมือนหน่านี้ครึ่งหนึ่งเลยตรงหน้าผากเหมือน European Shorthair มากต้นกำเนิดมาจากสวีเดนเลยนะโห หน่านี้หนูไม่ต้องอายแล้วพี่เอ็ดดี้มาจากอังกฤษหนูมาจากสวีเดนลูกเฮ้ยชื่อสายพันธุ์น่ารักมากเลยฉันไม่เคยได้ยินอะ Singapura Cat <laughs> มันคือสิงคโปร์ป่ะก็น่ารักนะขอบตาหนานี้เหมือน Singapura Cat อยู่เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์แมวที่ตัวเล็กที่สุดสายพันธุ์หนึ่งนะคะมีหูที่ใหญ่มีตาที่ใหญ่อ๋อ import มาจากสิงคโปร์แล้วก็เบอร์มิล่าเหมือนเอ็ดดี้เลยสรุปพ่อแม่เดียวกันปะเนี่ยมีความเบอร์มิล่าเหมือนกันนี่คือหนานี้นะคะสรุปก็คือถ้าเกิดเป็นแมวพันธุ์จรอ่ะบางทีเขาอาจจะแบบไม่ได้สามารถระบุได้ตรงๆนะว่าแบบนี่แมวจรพันธุ์ไทยแมวไทยแมวอะไรนะคะเขาอาจจะดูจากโครงสร้างว่าหน้าตาแมวเราอ่ะคล้ายๆแมวสายพันธุ์อะไรนะคะ เราลองดูตัวที่มีสายพันธุ์ที่สุดในนี้ไหมขออันนี้หน่อยค่ะอาวุธลับเรียกบิโลน่า มาแล้วค่ะ วู้ฮู้ ไหนขอเช็คหน่อยหนูเป็น Russian Blue จริงเปล่าหนูเป็นตัวเดียวในบ้านเลยนะที่หนูมีสายพันธุ์นะบิโลน่า identify identify ใกล้ไปใกล้ไปบิโลน่า บิโลน่า เฮ้ยมันไม่ identify ไม่ได้อะแมวเก๊ปะเนี่ย บีแม่ขอ identify หน่อยแล้ว There is more than one cat ใครอะเอ้านันนี้มันอยู่ตรงนี้ นันนี้เขา identify ไม่ได้ว่ามีหนูอะลูก ได้แล้ว British Short Hair ไม่ใช่นะเอาละ ดีเธอไม่ใช่ Russian Blue เหรอเป็นสายพันธุ์แมวที่มาจากฝรั่งเศส Chartreux X อ่านออกเสียงไม่ถูกทุกคนเคยอ่านได้บอกหน่อยนะคะพันธุ์ต่อมาค่ะโคราช Cat บีบีบีสามสายพันธุ์ไม่ฟังด้วยสามสายพันธุ์เนี่ยยังไม่มีใคร mention ถึง Russian Blue เลยนะคะปรากฏฉันโดนหลอกขายมาเหรอ
เธอไปซื้อมาจากคลองถมปะเนี่ย
ไม่ใช่พันธุ์ต่อมา Russian Blue เฮ้ยยังอยู่ในสายพันธุ์ที่ติดโผแต่ทำไม Russian Blue นี้หน้าตาดูไม่เหมือนบีเลยอะเขาบอกเป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่เลยนะ Russian Blue อะเบอร์มิล่าอีกแล้วเบอร์มิล่านี่ทุกตัวเลยนี่บรรพบุรุษเดียวกันเหรอหรืออะไรมันแค่ความเป็นไปได้นะคะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็จะให้เรามาดูเปรียบเทียบเอาว่าคิดว่าแมวท่านน่าจะสายพันธุ์ตรงอันไหนซึ่งซอฟมี Russian Blue ติดมากับบีโรน่าเนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วว่าแมวฉันมีสายพันธุ์ <laughs> ตัวต่อมาดีกว่าค่ะออสการ์ลูกระหว่าง Russian Blue กับพ่อที่มาจากสุขุมวิทนะคะมาดูว่าแอปพลิเคชันเนี่ยจะบอกว่าออสการ์เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะออสการ์ต้องเรียกด้วยอะไรอ่ะ จิ้งจกปลอมนี่ identify identify hold a moment hold a moment hold hold a moment ออสการ์ออสการ์ ออสการ์ นี่ ทีเด็ดของพวกเราล่ะจิ้งจกจิ้งจกจิ้งจกอุ้ยอุ้ยตื่นเต้นเลยคุณจกคุณจกแม่ขอ identify เร็ว identify point camera at cat แล้วนี่ไม่ใช่ cat หรอ อุ้ยได้แล้ว European Shorthair อ้าวเป็นญาติกันอันนี้เหรอ ออสการ์นะคะเป็น Bambino cat ค่ะ ทุกคนทำไมมันเหี่ยวอย่างนี้ คือลายเดียวกันก็จริงนะแต่มันไม่ได้เหี่ยวติดหนังอย่างนี้ Cornish Rex วิแมวพันธุ์นี้ขนสวยจังอะเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ที่มีชื่อว่าเป็น guard hair ก็คือขนน่าจะแข็งแรงหนาแน่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะออสการ์เป็น Bambino จริงเหรอขออีกทีได้ไหม ทำไมมันยืนสองขาตัวยืดเฉยออสการ์พันธุ์อะไรอะโคราช cat แอปมันอาจจะเล็งเห็นความเหมือนของบิโลน่าหรือเปล่า เพราะบิโลน่าเอาจริงๆนะคะ Russian Blue กับโคราช cat อะมันมีความใกล้กันมากเลยนะออสการ์มีความโคราชหรอ ก็แสดงว่ามีความ Russian Blue สิ เอาละค่ะและนี่ก็คือแมวทั้ง 4 ตัวที่บ้านซอฟนะคะ ซึ่งในแอปพลิเคชันน่ะจริงๆแล้วว่ามันจะมีโหมด feature ที่รวบรวมสายพันธุ์แมวด้วยนะคะแบบนี้เวลาเราดูบางทีคือถ้าใครที่ชอบแมวนะอยากจะมารู้จักพันธุ์แมวก็สามารถนะเขารวบรวมไว้หมดเลยเช่นโคราชกดเข้าไปเขาก็จะลิงก์เข้าสู่วิกิพีเดียให้นะคะเพราะว่าบางทีอะสมมตินะว่าเราอะไม่รู้จะเริ่มจากสายพันธุ์อะไรใช่ไหมคะแล้วก็มาดูตรงเนี้ยมันก็มีสายพันธุ์สวยๆเยอะนะเช่นอุ้ย Somali cat หรอน่ารักจังอะน่ารักพันธุ์แมวน่ารักเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นจิ้งจกจิ้งจกไม่ได้เลยแล้วไม่มีใครเตือนฉันหน่อยเหรอว่าแบบออสการ์กำลังจะกระโดดอะไรอย่างเงี้ยดูดิดูมันมีคนไม่ move on เอ้านี่อะไรอยากกินขนมเหรอ อันนี้อะไร อะไรยังไม่ได้ขอมือเลยจะกินเหรอโอ้ยครบ2 มือด้วยแม่ถ่ายคลิปก่อนได้ไหมแม่อะนั่งรอไปก่อนนะ <laughs> ทุกคนมันเริ่มออกเล็บแล้วฉันพูดถึงไหนอะฉันลืมหมดแล้วว่าแมวทำฉันเสียสมาธิอะเอาเป็นว่าใครอยากจะลองนะ Cat Identifier นะคะไอ้นี่ก็จะให้มือไอ้นี่ก็จะกระโดดจะอะไรกันนะมันสามารถเลือกจากรูปที่เราเคยถ่ายมานมนานแล้วได้นะ ไม่ได้ <laughs> แบบว่าสแกนสดๆใช่ไหมคะเรา ไม่ได้สแกนสดๆใช่ไหมคะแต่มีรูปที่ถ่ายมานานแล้วอ่ะก็สามารถทำได้เหมือนกัน Identify Cat นะคะลองไปเล่นกันดูนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครรู้ว่ามันมีแอปอื่นๆที่เกี่ยวกับแมวมีอะไรบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันนะคะก็มีแมวขอรอข้าวแล้วนะคะรอขนมใช่ไหมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะกดถูกใจให้หน่อยคอมเมนต์คุยกันสำหรับใครที่เป็นทาสแมวเหมือนกันนะคะเอ็ดดี้ขอมือเก่งมากขออีกมือหนึ่ง เก่งมากกินได้ อ่ะมีคนไม่พอใจอย่างนี้นั่งลงเก่งมากอย่างนี้ขอมือค่ะขอมือ ขอมือค่ะ เก่งมากขออีกมือหนึ่งค่ะเก่งมากขออีกมือหนึ่งค่ะขออีกมือหนึ่งขออีกมือหนึ่งค่ะขออีกมือหนึ่งค่ะ อีกมือ เอาจิ้งจกไปเก็บไหม เรามาดูร่องรอยอารยธรรมโบราณนะคะนี่ก็คือร่องรอยของออสการ์นะคะที่ต่อสู้กับจิ้งจกของเขาถึง2รอยเลยทีเดียวสงสัยไหมคะว่าแมวที่บ้านฉันเนี่ยกระโดดเหนือหัวฉันอีกนะเนี่ยผู้ก่อเหตุอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณจกไม่อยู่แล้วเนี่ยมีแต่รอยในเล็บหนูอะฉันสูง162เซนอะแมวฉันกระโดดได้เกือบ2เมตรอะเฮ้ยออกงานวัดแล้วปกติแมวกระโดดได้สูงเท่าไหร่หรออยู่ดีๆคอนเทนต์เปลี่ยนนะคะ แมวสามารถกระโดดได้สูงถึง 2.4 เมตร 2.4 เมตรนี่คือแบบ โห how high my cat can do อะไร เอาละค่ะและนี่ก็คือแอปพลิเคชันนะคะในการ identify สายพันธุ์แมวนะคะใครที่ลองโหลดมาแล้วนะคะลองใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันกันที่ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยซอฟกับแมวแมวทุกตัวเขาตัว มีอีกเหรอออสการ์ไม่ไว้ใจมันนี่เลยเนี่ย โอ้ยหนักกันขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ